อย่าเถียงช่างดี
อย่าเถียงกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zubomoto นะฮะวันนี้เราก็จะมา ใส่เบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะที่ผมสั่งมาใหม่ นี่เปิดดูดิมีอะไรบ้าง นี่ ซึ่งผมได้ทำการแกะมาแล้ว แกะดูเช็คสินค้าเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นเบาะจาก Raceline Shop นะฮะนี่นะฮะก็จะเป็น Raceline แล้วก็จะเป็นแถบแดงใช่ไหมเป็นแถบแดงตรงนี้ก็จะเป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังกลับ คล้ายๆผ้าคันธาร่านะฮะก็จะเป็นด้ายแดงปัก แล้วก็จะมีคำว่า ER6N ก็คือชื่อรุ่นรถผมเองนะ นี่ดู เบาะก็จะทรงประมาณนี้ อ่ะเอาเก็บไว้วางไว้ ข้างล่าง อันนี้ก็คือแรเหมือนกันอันนี้คือเขาให้เราแบบว่าใส่ชื่อตัวเองเข้าไปหรือว่าใส่ชื่อช่องอะไรเงี้ยผมก็ใส่เป็นชื่อช่อง Zubomoto Thailand นะฮะนี่นะฮะ เบาะท้าย นี่ก็คือมีโหนกเพื่อไม่ให้คนซ้อนลื่นนะฮะ นี่เทียบกันเลยว่าเบาะเดิมกับเบาะแต่ง มันจะยังไงนะฮะนี่เทียบกันอย่างนี้นี่เปรียบเทียบกันไปเลยอันนี้คือเบาะเดิมนะมันจะเรียบๆนะ นี่เบาะแต่งมันก็จะมีโหนกขึ้นมาเพื่อกันคนไหล นะครับผมแล้วก็มันก็จะไม่ลื่นด้วย ไอ้เบาะเดิมเนี่ย ลื่นนะค่อนข้างลื่นเลยทีเดียว
คนซ้อน
เนี่ยตรงนี้ก็จะนุ่มๆนี่
นุ่ม
เดี๋ยวลองวางดูสิไหนลองเอาอันข้างล่างมาวางดูสิใส่ไปแล้วมันจะสวยไหม
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใส่ผิดทาง
จะไว้นะ นี่นะฮะหล่อเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราใส่กันเลย เอาครับวันนี้
เอาน็อตอยู่ไหนน็อตไอ
ช่างรายงานตัวหน่อยเป็นช่างจากที่ไหน
กับวันนี้ อะ
ฮะ
เป็นช่างจาก ช่างของซูเปอร์โมโตครับ
<laughs> ไหนถอดเบาะ ใส่กล่องเลย อันนี้ถอดไง
<laughs> ไหน
นะ
อะ
เฮ้ยเก่งนะวะ
ก็ต้องเอาอันนี้ออก
ใช่
ไอ้ควงอยู่ไหน ไอ้ควงอยู่ไหน อันนี้บอก
เนี่ย
นี่
ใช่ นี่นะฮะก็จะมีน็อต2ตัว นะฮะ
อืม อ๋อแค่นี้พอ ไหนดูสิ
นี่ไง
แล้วเอาน็อตอันลูกเลยอันนี้เหรอ
ใช่ หมุนออกเปล่า ระวังมันถูนะเนี่ยระวังมันเป็นรอยวันนี้จ้างช่างมาเนี่ยช่างคิดเท่าไหร่ครับ ฮะ
500พอ
500แค่เปลี่ยนเบาะเนี่ยนะ <laughs> ทำไมช่างคิดแพงจังเลยครับช่างจบจากที่ไหนครับ
เพราะว่าช่างมันกินเยอะก็จะมีค่าเปลี่ยนละเนาะ
อ๋อค่าเปลี่ยนอ๋อ
ไหนอะ อ๋อแล้วอ๋อ อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
ลิงตรงนั้น
ว่ะ อ่ะแล้วฝั่งไหนอ่ะ
ก็วางให้มันเป็นแนวเดียวกันดินี่หันมาฝั่งนี้ดิ
ฝั่งนึงสิ
มันจะมีล็อกของมันนะได้เปล่า
โอเค
หมุนแน่นไหมเนี่ย ฮะ
แน่นอยู่
แน่นอยู่เหรอ
เอาแน่นๆเลยเนาะ
ก็ตึงมือแน่นไปมันจะรูด เอาใส่ถูกไหมเนี่ย เอาละเอาแล้วไง
ถูก นี่ ใช่ทางมันไหม
นี่แหละทางนี้แหละ เอาน็อตมาใส่ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้อย่าเพิ่งหมุนแน่นนะแน่นยัง
ยัง ดูอยู่เด้
อะไรนะ
ช่างเลยนี่อย่า
อย่าเถียงช่างเหรอ
เถียงช่างนะ
<laughs>
แน่ๆเลยไหม
เออ ระวังขามันจะโดนอันนั้นแตกนะ
ปากอาจจะแตกอะตอนนี้
ปากไข่
ปากเขา
<laughs>
ปากช่างปากช่างโอเค โอเคได้แล้วนะครับ
เหลืออันนี้
เอาแล้วใส่อะไรอ่ะ อันนั้นไม่เห็นใส่อะไรเลย
มี
อ๋อ อืม
น็อตตัวหนึ่ง หมุนง่ายจังช่างครับ
อะไร
ทำไมเราถึงต้องใส่เบาะแต่งครับ
เพราะว่าก็เท่ครับผม
เพราะว่าอะไรครับ ฮะ
ก็เท่ครับ
ก็เท่อะ ไม่มีน้องๆไหม
ไม่มีน้อง
ก็เท่อะครับน้องๆ
ไม่น้องหรอก ก็เท่อยู่อะครับ
<laughs> อืม ช่างครับ
ก็สุดอะครับผม
แล้ว เวลาเราหมุนน็อตเนี่ยเราใช้แรงกี่ปอนด์ครับ
ปอนคืออะไรอะ
นะ ปอนด์ก็คือ
เราไม่ต้องใช้ปอน
เค้กไงเวลาเราซื้อเค้กเราต้องมีปอนด์ไง
เราไม่ต้องใช้ปอน
ไม่ต้องใช้ปอนด์เราใช้อะไรเราใช้มือ
เราใช้มือ
โอเคเรียบร้อย
เรามาใส่กันเลยนะครับผม
<laughs>
อ๋อ
นี่แล้วก็ได้ไหม
นี่ โอเคยัง
โอเคนี่แหละ
ขึ้นนมกว่าของเขาอะ
งั้นเราต้องสอดไปก่อน
อย่าเถียงช่างดี
อย่าเถียงช่าง ช่างเรียนมาแต่ LA ป่ะ
โอเค
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ไหนลองนั่งดูดิ เป็นไง feel เป็นไงนิ่มไหม
นิ่ม นิ่มกว่าเดิม
นิ่มกว่าเดิม
ไม่ลื่นเลย อ๋อ อ๋อ
เป็นไงบ้าง ไม่ลื่น
อืม อืมนั่งสบายกว่านี้
แต่ตรงนี้สบายกว่าใช่ไหม
ตรงนี้สบายกว่า ตรงนี้สบาย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันเลยนะฮะ อ่ะเป็นไงเมื่อกี้ลองนั่งดูแล้วนิ่มใช่ไหมนี่นะฮะ ตรงนี้มันเป็นหนังไอ้นี่ปะใช่ไหมเป็นหนังแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนังใช่ไหม
อืม
เนี่ยตรงนี้เป็นหนังแล้วก็ตรงนี้ เนี่ยชอบตรงนี้มากที่สุดเลย
นี่
เขาเรียกว่ามันเป็น ยืนยันตัวตนว่าเฮ้ยมีเบาะ
limited
แบบนี้มีใบเดียวในโลก
เขาคงไม่ทำชื่อ
อะไรนะ
เหมือนตัวเองหรอก เขาก็ไม่ทำชื่อเหมือนตัวเองหรอก
<laughs>
เขาทำชื่อใครชื่อมัน
เอา ใช่มันต้องเป็นชื่อใครชื่อมัน อันนี้เป็นผ้าลาย Kevlar ปะเนี่ยใช่ไหม
ลายเดียวกันเลย
เนี่ยก็ลายเดียวกันกับตัวนี้ พวกคาร์บอนพวกอะไรที่ผมใส่นะฮะ นั่งก็คงไม่ลื่นแล้วมั้งใช่ไหม ต่อไปนั่งก็คงแบบไม่ไหลมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ขี่ไปทำงานเลยวันนี้
<laughs> ใครขับ
ก็สุดอะครับ
เราขับเลย
สุดอะครับ
อยากขับไหม
ก็สุดอะครับ
อยากขับไหม
ขับไม่ได้
ทำไม
ขับไม่ถึง
ขับไม่ถึง <laughs> นี่นะฮะ งานก็ เขาเรียกว่า Redline เนี่ยก็คือว่าเป็นร้าน ระดับ ประเทศเลยนะฮะที่ส่วนใหญ่แล้วบิ๊กไบค์เขาชอบ เลือกที่จะทำเบาะจากร้านนี้นะครับผม นี่นะฮะเป็นแถบสีแดงซึ่งผมได้สั่งแถบสีแดงเพราะว่ารถผมเนี่ยผมจะแต่งเป็นโทนดำแดงนะฮะ ก็จะประมาณนั้นนี่โช้คเป็นสีแดง crash bar นี่ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำ นะฮะล้อก็อาจจะมีเปลี่ยนสีอยู่ แต่ต้องรอเงินก่อนตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์ก็ขับงี้ไปก่อนนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายฮะ ไหนช่างลิฟต์เลื่อนสิ